ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอน ประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าแล้วนะครับ ดูนาฬิกาเมื่อกี้นี้ อันนี้มา ดูทุเรียนนะครับ ที่มีลักษณะที่ยังไงก็ ต้องมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ร่วง จากต้นนะครับ จะต้องมีกลุ่มที่ แม้จะโตไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะต้อง มีการแข่งแล้วสู้ไม่ได้ก็จะร่วงลงมานะครับ ดังนั้นเราก็จะไม่เสียเวลานะครับในการ ลุ้นหรือว่ารอให้ กินอาหารไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเลือกกลุ่มใดนะครับ ท่านที่เป็นมือใหม่ลองทายดูนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มแรกนะครับ ลูกใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ใหญ่ประมาณไข่ไก่นะครับ อยู่ใกล้กันอยู่ทางโคนต้นนะครับ อยู่ใกล้ๆทางโคนกิ่ง อีกกลุ่มหนึ่งถัดมาไม่ไกลนักนะครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ ก็จะมีสองลูก รูปทรงสวยนะครับ รูปทรงสวยเหมือนกัน แต่เล็กกว่านะครับ เดี๋ยวมองมาดูนะครับ นี่เลยนะครับ ฉะนั้นภาพรวมๆก็คือห้าลูกนี้นะครับ สวยทั้งห้าลูก แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง หาเลือกนะครับ เพื่อให้ทุเรียนที่เลือกเหลือไว้กับต้น มีการพัฒนาที่ดีนะครับ โตได้ไว ก็คือต้องเลือก ลูกเล็กออกนะครับ กลุ่มนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าอยู่กิ่งเดียวกัน เราอาจจะเห็น ชาวสวนทุเรียนมืออาชีพหลายท่านนะครับ ที่พูดถึงน้องถีบพี่พี่ถีบน้อง หรือ ทุเรียนกิ่งหนึ่งควรจะไว้กี่รุ่นหนึ่งรุ่นหรือสองรุ่นนะครับ นั่นก็จากที่เห็นที่ผ่านมานะครับ ในรอบของปีหกเจ็ดนี้นะครับ จากที่พบเห็นเกิดประสบการณ์นะครับ ก็คือ ลูกเล็กนี่จะร่วงนะครับ แม้สวยๆก็จะร่วงนะครับ ถ้าไม่สวยนี่จะร่วงไวกว่านะครับ จะไม่โตแข่งกันขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าลูกไม่สวยลูกบิดลูกเบี้ยวเนี่ยเขาจะร่วงไวกว่านะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ต้อง ตัดสาม สองลูกนี้ออกนะครับ ปล่อยลูกที่อยู่โคนกิ่งสามลูกห้อยไว้ก่อนนะครับ สังเกตว่าต้นที่อยู่โคนกิ่งนี่เขาจะติดเป็นพวงได้ดีนะครับ ผมเคยพูดในคลิปที่แล้วนะครับ มี งานวิชาการอ้างอิงเกี่ยวกับ การได้รับอาหาร จาก กิ่งใกล้โคนต้นเนี่ยเขาจะแบ่ง ใช้อาหารเลี้ยงลูกได้ดีนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นหลักการเดิม ตามงานเอกสารทางวิชาการของ พืชสวนจันทบุรีนะครับ ก็คือ ต้องแต่งสองลูกนี้ออกนะครับ ก็ แน่นอนนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าเอาไว้ก็จะโตโตแข็งไปสักระยะหนึ่งตัวนี้ก็จะทำให้โตช้า นะครับเผลอๆอาจจะร่วงด้วยนะครับ ก็เอาออกเลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ครับก็เหลือไว้พวงที่อยู่ใกล้โคนกิ่งมากกว่าที่เป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็สวยพอๆกันนะครับ ครับมาดูลูกใกล้ๆถ้าลูกใกล้ๆกันนะครับก็จะ จะเห็นว่าโตห่างกันอยู่บ้างนะครับ ครับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับผม